ฝากใจไว้ให้เธอกับฉัน
คุณครูรัตนาดำเกลี้ยง เกิดวันที่ ห้า ตุลาคม
ห่วงใยกัน
พ.ศ. สองพันห้าร้อยเจ็ด
ทุกทุกวัน
เป็นบุตรของนายเลี่ยม
เวลา
ศึกษาศิลป์ และนางเมี้ยน
ด้วย รัก
ศึกษาศิลป์
ที่เราเคยสร้างมามันรักษาและคอยดูแล
มีพี่น้องทั้งหมดจำนวนสี่ คน ประวัติการศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษาตอนต้น
ดวงใจ
โรงเรียนวัดพิกุลทอง
สบายเหมือนที่เคยบอกกัน
ระดับชั้นประถมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนบ้านควนโพ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย
ถูกใจกัน ก็ยังคบกันไป
โรงเรียนย่านตะขาวรัฐชนูปถัมภ์
สร้างสม
ระดับปริญญาตรี ครุศาสตรบัณฑิต
ความรู้สึกมากมาย
เอกภาษาอังกฤษ วิทยาลัยครูภูเก็ต
เก็บเอาไว้เป็นกำลังใจ
สำหรับประวัติการรับราชการ
ที่ด
หนึ่ง กันยายีน สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด
เก็บ ไว้
ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบ
ทุกๆเรื่องราว
โรงเรียนบ้านห้วยสำราญ
รอยยิ้ม
สปอ.กระสัง
ที่เราเคยมี
สปจ. บุรีรัมย์
เก็บ
วันที่ หนึ่งพฤศจิกายน
ไว้
สองพันห้าร้อยสี่สิบ
รวมกันเป็นภาพดีๆ
ถึงวันที่ สามสิบเมษายนสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่
สิ่งเหล่านี้คือความทรงจำ
โรงเรียนหาดทรายทอง สปอ.
ตลอดไป
ปะเหลียน สปจ.ตรัง หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่
ด้วย รัก
ถึงปัจจุบัน
และด้วยความผูกพัน
โรงเรียนบ้านไทรงาม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตรังเขตหนึ่ง
เมื่อมีวัน ที่ตัวฉันต้องไป
วันนี้เป็นอีกวันสำคัญที่พวกเราทุกคน
จะขอขอฝากหัวใจ
ได้มาร่วมกันแสดงความรัก ความเคารพ และความภาคภูมิใจแด่คุณครูรัตนาดำเกลี้ยง
ฝากเอาไว้แทนคำขอบใจ
ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา คุณครูรัตนาได้ทำหน้าที่ความเป็นครู ไม่เพียงแต่ถ่ายทอดวิชาความรู้ แต่ยังเป็นผู้ชี้แนะทางชีวิต หล่อหลอมคุณธรรม และเป็นแบบอย่างที่ดี แก่ศิษย์รุ่นแล้วรุ่นเล่า คุณความดีเหล่านี้จะคงอยู่ในใจของพวกเราตลอดไป
เก็บไว้ทุกๆเรื่องราวรอยยิ้มที่เราเคยมีเก็บไว้รวมกันเป็นภาพดีๆสิ่งเหล่านี้คือความทรงจำตลอดไปด้วยรักและด้วยความผูกพันเมื่อมีวันที่ตัวฉันต้องไปจะขอขอฝากหัวใจฝากเอาไว้แทนคำขอบใจจริงๆ สิ่งเหล่านี้คือความทรงจำตลอดไป
บางคราวยังเหมือนว่าเธออยู่ตรงนี้ เรื่องราวที่ดีก็ยังฝังใจ บางความทรงจำเก่าๆก็ยังงดงามไม่คลาย กระจ่างอยู่ข้างในเมื่อไรที่คิดขึ้นมา บางทียังคิดว่าเธออยู่ที่ไหน แล้วเคยหรือไม่ที่คิดเหมือนกัน คิดถึงเรื่องราวเก่าๆแล้วยังทบทวนถึงมัน สิ่งดีๆกับคืนและวันของฉันและเธอ และยังคงยิ้ม ยิ้มทั้งน้ำตา ที่ผ่านไปแล้วไม่หวนคืนมาก็ไม่เสียดาย แค่เพียงคิดถึงว่าเคยได้มี บางครั้งก็ยังชื่นใจ แม้จะมีเก็บไว้แค่ความทรงจำ อยากเก็บเอาไว้แค่เพียงสิ่งดีๆ ถึงวันนี้มีแต่ความเหงาใจ ถึงแม้ว่าเราจะห่างแยกคนละทางที่ไป ก็เป็นเพียงแค่ความสุขใจเมื่อคิดถึงเธอ คิดถึงเรื่องราวเก่าๆและยังทบทวนถึงมัน และยังคงยิ้ม ยิ้มทั้งน้ำตา ที่ผ่านไปแล้วไม่หวนคืนมาก็ไม่เสียดาย แค่เพียงคิดถึงว่าเคยได้มี บางครั้งก็ยังชื่นใจ แม้จะมีเก็บไว้แค่ความทรงจำ อยากเก็บเอาไว้แค่เพียงสิ่งดีๆถึงวันนี้มีแต่ความเหงาใจ มีเพียงบางครั้งที่อาจจะยังสงสัย ว่าเธอเองจะเคยบ้างไหมที่คิดเหมือนกัน ว่าเธอเองจะเคยบ้างไหม ที่คิดเหมือนกัน